สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ yy พาชมต้นมะละกอนะคะ แต่ละต้นของต้นมะละกอจะมีความดกมากเลยนะคะ มะละกอที่พาชมนี้คือมะละกอเขาปลูกไว้ให้ลิงนะคะ เมื่อสุกแล้วเขาจะนำลูกเล็กลูกใหญ่ที่สุกนะคะ ไปให้ลิงที่วัดนะคะ ที่นี่จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็จะมีลิงมากมายหลากหลายชนิดนะคะ ที่รอรับอาหารจากประชาชนชาวบ้านทั่วๆไปที่นำเอามาเลี้ยงนะคะ พาชมแต่ละต้นนะคะ เป็นมะละกอพันธุ์พื้นบ้านนะคะเพื่อนๆ เชิญชมได้แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ลิงทั้งหลายนะคะ แต่ละต้นที่ปลูกก็ปลูกไปตามสภาพนะคะ ปล่อยให้เขาตามลำพังไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าพันธุ์ของเขารู้สึกว่าจะเนื้อแน่นนะคะ เป็นมะละกอพันธุ์พื้นบ้านนะคะเพื่อนๆ ลูกก็ตะมุตะมินะคะ แต่มีความหนามากเลยนะคะ เนื้อแน่นมาก พอสุกก็จะหวานนะคะ เวลาเอาไปให้ลิงแต่ละครั้งเนี่ย โอ้โห แย่งกันตรึมเลยนะคะ ปลูกไว้เยอะ ที่จริงเขาก็เกิดเองเขานะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะกระจัดกระจายที่วายถ่ายแต่ละต้นขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ซ้ำกันนะคะ ก็มีหลากหลายนะคะเพื่อนๆ ชมได้ตามจำนวนต้นที่วายถ่ายมาให้ชมนะคะ
ก็จะมีเสียงจ๊อกแจ๊กแจวแจจากเสียงนกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติอีกแนวหนึ่งนะคะ วายก็อยู่ริมคลองเล็กๆนะคะ คลองระบายน้ำนะคะ นกก็มาเยอะแยะเลย พร้อมที่จะลงไปโฉบเฉี่ยวปลาในคลองนะคะ ดูมะละกอพันธุ์พื้นบ้านไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ลมเอื่อยๆนะคะ ลูกตะมุตะมิ น่ารักน่ารักนะคะ มะละกอพันธุ์นี้
แต่ละต้นก็จะมีความสูงนะคะ บางต้นก็สูงเท่ากับหลังคาที่เราต่อเติมมานะคะ หลังบ้านพักเล็กๆ แต่ละล็อกของแต่ละคนนะคะ แต่ละครอบครัวนะคะ ก็จะมีเนื้อที่ให้ทำการเกษตร พออยู่พอเพียงนะคะ ประมาณนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เป็นส่วนของข้างๆบ้านพักด้วยกันเนี่ยค่ะ ช่วยกันปลูกนะคะ เวลาสุกแล้วเราก็นำไปให้ลิงนะคะ ลิงจะชอบมะละกอสุกนะคะ มะละกอดิบๆ เห็นไหมคะ เราจะไม่ตัดทิ้ง เราจะไม่แกะทิ้งเลยนะคะ เพราะมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ
รับชมไปเรื่อยๆนะคะ ฟังเพลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่รับชมนะคะ